สี่ทุ่มรวมตี้นะจ๊ะ พี่ทำชวนเชื่อมจิตนะครับ ตีเต็มแล้วนะ เสียใจด้วยนะ เพราะมาไม่ทัน ขาดออฟเลนอยู่นะจ๊ะ คุณเอให้ป่าหน่อยนะครับ เต็มหาแล้วลุยชนะรัวๆแล้วไปกอเรียส นอยทิงนองนอย รีบแบนรีบเลือกให้ไว นอยทิงนองนอย วินเรทเราตกตอนไหน ตาสุดท้ายแล้วนะ หนูขอโยนบ้างได้ไหม ชนะเฉย แต่ว่าพูดแล้วก็ต้องทำใจ หัวเราะกับเบสอยู่นะจ๊ะ นุนุจัดให้หน่อยนะครับ แพ้รัวเลยนะ บอกแล้วตาถ่ายนมน้าด้วยกัน ตีสองยังโยนอยู่นะจ๊ะ ทะเลาะแล้วไม่หลับนะครับ สกินซิลลูเมียชีสเค้กถามว่าจะเข้าเมื่อไร
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
นิ่งไว้